สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Ben berry พามากินอาฟเตอร์ยำอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาคิวแรกเลยเปิดร้าน ยังไม่เปิดตอนนี้ยังไม่เปิดกำลังจะเปิด วันนี้เราได้โต๊ะด้วยอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ประตูร้านก็เปิดแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะอาฟเตอร์ยำพัทยายินดีต้อนรับ คุณปูเลมาหรือยังคะ โต๊ะไหนจ๊ะจะได้ดูคุณปูเลหน่อยค่ะนั่งโต๊ะไหนจ๊ะ โต๊ะสามนะคะคุณปูเลปูดำจัมโบ้ไม่ได้ตัวผู้มานะคะมีมีแต่ตัวเมียเพราะฉะนั้นทางร้านจะเพิ่มปริมาณของปูดำจัมโบ้ให้นะคะไม่ได้จ๋า ของคุณเมย์หอยแครงคือปลาร้านอกนั้นไม่ล้านะคะ ไม่ล้า ไม่ ข้าวเหนียวอีกหนึ่งจ้ะขอบคุณค่ะที่รัก สำหรับในส่วนของหอยแครงนะคะวันนี้ทางร้านเอามาแค่สิบห้า สิบห้ากิโลอีกเช่นเคยนะคะเนื่องจากไม่มีพนักงานแกะนะคะน่าจะหมดในในไม่เกินรอบสองนะจ๊ะลูกค้าแจ้งให้ทราบกันไว้ก่อนเลยคุณกิ๊กโต๊ะสิบหกสวัสดีค่ะคุณกิ๊กของคุณพี่จะเป็นยำไส้กรอกไม่ล้าเนาะหมูยอไข่เค็มล้ายำปูม้าสุกไม่เผ็ดปลาร้าแล้วก็ยำรวมเวอร์นะจ๊ะถูกไหมคะขอบคุณค่ะแล้วก็มีกลับ มีกลับบ้านเป็นบินล่างเป็นบินของทอดด้วยใช่ไหมคะกลับบ้านขอบคุณค่ะ
ตอนนี้คิวอยู่ที่ห้าสิบบิลแล้วนะคะ
พี่เบนซ์สวัสดีค่ะพี่เบนซ์ ของพี่เบนซ์จะเป็นยำหมูยอไข่เค็มยำกุ้งสุกนะคะ
ค่ะ
สองยำนะที่รักขอบคุณค่ะ ของคุณพิมพ์จะเป็น
เหมือนกำลังนั่งเมาส์คุณแม่อยู่แล้วคุณแม่เรียกเลยอะ
ยำปูม้า หนึ่งเครื่องดื่มน้ำอัดลมหลากสีนะคะสามารถซื้อจากบิ๊กซีได้เลยนะคะรวมถึงในส่วนของน้ำผลไม้อยู่ทางด้านโน้นนะคะลูกค้าสามารถซื้อและบริการตัวเองได้เลยค่ะอาร์ตยำขอสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะขอบคุณค่ะ
เหมือนสายการบินหรือว่ามาห้างอะ ประกาศบอก ฟังฟังคุณแม่ ฟังคุณแม่ เหมือนสายการบินประกาศตอนจะขึ้นบินเลยอะ
ค่ะเลยค่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ ขออนุญาตถ่ายคลิปให้ เอฟ ซีคุณแม่ดูนะคะ
ได้ค่ะแต่ว่า ได้แต่กระตุกซ้ายนิดนึง ได้ไหม
ได้ ซ้าย
ขวาตัวเองอ่ะ
ราคาแล้ว
สองสองแปดรู้เรื่องค่ะไปโต๊ะสามค่ะ เอาหนึ่งจุดสี่มาหน่อยค่ะ
ขอหนึ่งจุดสี่จ้า โอ้ my god นี่
ทำไมมาไวอ่ะวันเนี้ย
หิวค่ะ <laughs> กินดึกๆมากไม่ดี เดี๋ยวอ้วนเนาะคุณแม่เนาะ
เนี่ยกินตีสามตีสี่ทุกวันตีสองอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อคืนตีสองไปกินข้าวอ่ะ
ผักเขียวค่ะที่รัก
นี่เมื่อกี้อ่ะ พี่เขาบอกว่าจะยำเหรอ แม่บอกไปเลยว่าหนูยำเป็นไง
โอ้ยนางยำเลิศ
ดุจดิวยำจะได้รีบมาถ่ายไง
อร่อย นี่เร็วๆนี้
วันนี้ต้องโชว์แล้ว วันนี้ต้องโชว์
เร็วๆนี้เลย
เร็วๆนี้นางได้ขึ้นโชว์
เพราะว่าคุณแม่จะ
คุณแม่กลับคุณแม่กลับบ้านเมืองนอก คุณแม่กลับต่าง
คุณแม่กลับเมืองนอก
ไปตัดอ้อย
ไปตัดอ้อย โต๊ะสามค่ะ
เออไม่ทันแล้วล่ะ
วันนี้อยู่ครบนะคะ
หนึ่งจุดสี่ได้แล้วใช่ไหมคะที่รัก กระบวยครึ่งนะคะมะนาววันนี้ ใช่ค่ะมะนาวกระบวยกระบวยเกือบเกือบครึ่งเลยอ่ะ
คุณแม่ชิมมะนาวด้วยเหรอ
มะนาวหอมมาก อะไรนะ
ชิมมะนาวด้วยเหรอ
ต้องชิมค่ะไม่ชิมไม่ได้นะ
บางวันก็สอง บางวันก็หนึ่งครึ่งใช่ไหมสังเกต
ใช่ วันไหนกระบวยเดียวจะยิ้มมาก
คุณแม่ทำไมวันนี้พนักงานแซ่บจัง
ไหนอะ
สองคนเพิ่งเคยเห็น
เราพัฒนา เราพัฒนา
นี่นะคะ วาบได้นะคะ
ที่ไหนครับ โต๊ะเดิมค่ะยังโต๊ะสามอยู่บิลลังโต๊ะสามไปยังคะ
แซ่บตามเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะเพิ่มปรุงให้สองชิ้นค่ะ คุณม้า ฮะ
สองนาทีเข้ารายการ
เวอร์ค่ะ
ค่ะ โว้ว
บิลลังโต๊ะสามไปแล้วใช่ไหม
อายุจานนี้รวมเวอร์นะคะ พนักงานก็จะแบกไป
ไม่ต้องถึงครึ่งนะคะหนึ่งแบบเมื่อกี้ใส่เท่าไหร่
ใหญ่มาก
ลงอีกนิดเดียวใหญ่เยอะ โอ้โนอันนี้กลับบ้าน เบอร์กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เบอร์กลับบ้านี
หนึ่งนาท เข้ารายการ
เอามานี่ เอาเก็บหลังบ้าน เก็บหลังบ้าน บินแรกก็สลวนแล้วค่ะพี่เบนซ์
ค่ะ
ถ้าบินแรกสลวนอย่างเงี้ยสลวนทั้งคืน
แสดงว่าเมื่อคืนดึกนะคะ
อะไรนะคะ
แสดงว่าเมื่อคืนดึกไปหน่อย
เมื่อเช้า
เช้าเลยเหรอ
เช้า
อ๋อ คุณแม่ไปทำบุญมา
ไปทำบุญมาแล้วมาทำธุระที่ร้านตอนเช้า
ติดตามคุณแม่ได้ทาง Facebook นะคะ คุณแม่จะกลับบ้านเมืองนอกคิดถึงก็ไปดูทาง Facebook เอานะคะ
สามสิบวิ
เอาไปใส่ฝาปิดฝาใส่กล่องเป็นรวมเบอร์ไปให้โต๊ะสามเลยนะคะบิลล่างโต๊ะสิบแปดคุณเมย์นะสิบแปดกับสิบเอ็ด
รวมเวอร์จะได้สองกล่องนะคะ
วิ
ถ้าใส่กล่อง
หมูยอหมูยอไข่เค็มด้วยนะ
แปด
ตรงนี้หมูกรอบเหรอ
เจ็ด หก ห้า
กรอบ
สี่ สาม
เดี๋ยวเบนจะถ่ายพักเดียวนะเพราะว่ายำเบนมาแล้วเบนก็จะไปกินแล้ว
สอง คิวครับ
นะ
เหมือนดัมเมเยอร์เลยอะยืนแบบนั้น
อะไรอ่ะ
เหมือนดัมเมเยอร์
วันนี้ไปไหนมาปะคะพี่เบน
<laughs> เนี่ยค่ะอาหารมื้อแรกเลย เพิ่งกินข้าวเนี่ย
กินยำเลยเหรอ
ใช่
โอ้
พักนี้ก็นอนเช้าเกือบทุกวันนอนไม่หลับค่ะ
อันนี้ไปโต๊ะสิบแปดสองจานก่อนค่ะ สิบแปดสองนะคะ ลูกค้ามีชั่วโมงสิบห้านาทีอย่างต่ำนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะ ไหวไหม
ถ้าขึ้นรอบสองก็จะรอแล้วนะคะ
ตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบบิลแล้วนะตัวเอง ชั่วโมงอย่างต่ำนะ
ดูบิลนะคะ บิลแน่นมาก เดี๋ยวรอชม ดุจดิวยำนะคะ เร็วๆนี้ เดี๋ยวไว้เป็นมาทานแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะ
โต๊ะสิบแปด
ค่ะ เปิดร้านแป๊บเดียวก็เติมหอมแล้วนะคะ
เติมไว
ไม่มีแคชเชียร์สาวสวย
หนึ่ง หนึ่งนาทีสามสิบวิ
อยากเห็นหน้าคนพูดเนี่ย ได้ยินเสียงเขาทุกวันเลยอ่ะ
เข้าสิบสองนาทีเข้ารายการ
เหมือนคุณแม่ยำไปตั้งเก้าแปดเจ็ด
เขาดาวอะไรเงี้ยอีกสามสิบวิ on air เอามิดเปิดไฟมิดเปิดไฟ follow จับสีแดง ทูโทนอยู่ไหนคะเอ
ที่ไหนครับ
โต๊ะสิบเอ็ดค่ะ
จะมีเสียงไวเลสค่ายมวยนะคะดังเข้ามาแทรกในลำโพงของที่ร้าน
อ๋อหอยแครง ขอโทษค่ะเอ ขอโทษค่ะเอ เอไม่เคยผิด
ต้องล้างเหรออยู่ใบเดียวนะ
อะไรอ่ะเออยังบุญยังบุญนะที่ได้มา ไปค่ะโต๊ะสิบเอ็ด
สามสิบวิ
ไส้กรอก หอยแครง หอยแครงอยู่ไหนอะคะกลับบ้านเนี่ย
ยี่สิบวิ
เอานี้ก่อนแล้วกันไม่เป็นไรเริ่มมา ไส้กรอกหมูแดง
ยี่สิบวินะคะคุณแม่เร็วๆยี่สิบวิ
ยี่สิบวินะคะ
จานหนึ่งยำแค่ยี่สิบสองวิเสร็จ
แปด เจ็ด หก
ห้าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ห้า สี่
เวลาค่ะ
สามสองเกียวครับ
<laughs>
อาจจะงงว่าแบบใครนับ
เหมือน เหมือนดูมาสเตอร์เชฟอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่
ใส่
ตัวไปอันนี้เตรียมโต๊ะสิบเอ็ดทั้งหมดสี่กล่อง สวัสดีค่ะมาดาม ยินดีต้อนรับมาดามด้วยนะคะจากโอปาคาราโอเกะ ติดตามผลงานได้นะจ๊ะ
ไม่เคยไปเนาะ
ไม่เคยไป แต่มีคนเคยมา
เมื่อวานมีคนมากินยำเหรอ
อะไรนะ
เมื่อวานมีคนมากินยำหรือเปล่า
ใช่มีคนมากินยำตอนดึก
เห็นลงร้านยำเลยกัน
คนซ้ายก็จะยำแบบเงียบ
บินเนี้ยไม่หวานหวานน้อย
คุณปี๊ดที่สั่งกลับบ้านได้แล้วนะครับ คุณปี๊ด
ปรับปรับโทนให้มันเสียงแหลมๆหน่อย
คุณปี๊ดที่สั่งกลับบ้านได้แล้วนะครับ
ไม่ต้องโทนต้องปรับขึ้นโทนต้องปรับขึ้นให้มันเสียงแหลม โต๊ะสิบเอ็ดนะคะสี่กล่อง โทนเฉพาะตัวใหญ่นะอันนี้เสียงตัวใหญ่แน่นอนเลย
ๆนี่ทีมงานนะคะ
ทีมล่างโต๊ะสิบสามโต๊ะสิบสี่ด้วยนะคะ
วันนี้พนักงานขาด มีคนมาช่วย
หมูยอไข่เค็มหอยแครง เคสดิ
สวัสดีครับ
ปิดอีกปิดอีก
sound check
โทนนะโทนเปิดสุดแล้วเนี่ยตัวไหน
ตัวใหญ่
คือแอคโคนาง ปิดเอ็กโคเสียงนางเองใช่ไหมอ๋อเสียงนางใหญ่
สองสอง
สวัสดีค่ะ คุณเมย์ที่สั่งกลับบ้านได้แล้วนะครับคุณเมย์
เออเห็นปะ เห็นปะได้อยู่ โต๊ะสิบสามนะคะ อะไรนะคะ ต้อง make reservation ก่อนค่ะ เขาเพิ่มมายังดูดิห้านะ สิบชิ้นน่ะ
คุณติ๊ดที่สั่งกลับบ้านได้แล้วนะครับคุณติ๊ด
เปลี่ยนเสียงอ่ะ
อันนี้แหลมใช่ไหม
ไปโต๊ะสิบสามค่ะสองจาน แบบสมมติสุดหยิบได้ยังเพิ่มมา
หมดกระดานนี่ใช้เวลายำเพียงสี่สิบห้านาทีเท่านั้นนะคะ
เพิ่ม
แต่ว่าเขาจะยำเป็นรอบๆ
พอละเอามา
หมดรอบนี้ก็เอารอบใหม่ขึ้นเรียง
หนึ่งจัมโบ้รวมเวอร์
หรือจะเพิ่มโซนยำเป็นสามโซนดีแม่ ก็ได้นะ
รวมเวอร์โผล่มายังนี้รวมเวอร์ใช่ไหม ขอเพิ่มอีกชิ้นทำไมน้อยมากเลยเพิ่มเพิ่มมาอีกชิ้นมันตัวเล็ก ดูพนักงานนี้มาทั้งหมด เอาไม่ขอดูบินบนเพราะ โต๊ะไหนคะโต๊ะสิบสาม
บินที่มันเขียนว่าเจ็ดแสนไทยที่เป็นบท
<laughs>
ตอนนี้หกโมงสามสิบหกแล้วนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากเลย หิว
ลักษณะอย่าง
เดี๋ยวเราไป รอทานอาหารที่โต๊ะกันดีกว่านะคะ มันจะถึงคิวแล้วแหละ อืม
สิบสี่
เยอะมาก
ปิดร้านโต๊ะห้าด้วยนะ
ตอนนี้ยำของเราก็มาแล้วนะคะ นี่นะคะยำของเรา เดี๋ยวเราจะมากินกัน
คุณนิวที่สั่งกลับบ้านได้แล้วนะครับคุณนิว
ชิมกัน แต่มันต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะเนาะ อืม แซ่บมาก
อืม โอ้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  ใจเย็น
อืมหอมเข้าไปด้วย
สุดย้อยเชียว
อืม
นี่ถ้าเป็นไก่ยอจะแย่งกิน
มันต่ำลงต่ำลง
ฉันเมื่อยเด็ก
อืม กินด้วยไหม กินพี่ไหม เราไปยังไงเนี่ย ไปยังไง
บัตรคิวหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ไปหมด
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาติด
หยุดก่อนไหม
อืม หมดลิปสติกหมดวันนี้แหละ
ขออนุญาตเช็คเบอร์โต๊ะแล้วก็ทวนออเดอร์เลยนะคะ ลูกค้าที่มาใหม่นะคะ ถ้าจะเพิ่มรอบบิลเพิ่มอาหารเพิ่มสองปูม้ากับหมูยอ ไส้กรอกยำหมูยอยำหอยแครงและยำปูม้าโต๊ะไหนจ๊ะ เป็นโต๊ะสามนะคะคุณเอ คุณนุ้ยจะเป็นยำ ขอยำสุกไม่ล้าค่ะ คุณนุ้ยโต๊ะสิบสี่นะจ๊ะ คุณตูมคุณ มีมาทั้งหมดนะหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนของทุกวันและจะหยุดทุกวันรวมถึงน้ำผลไม้ทางด้านขวามือนะคะ ลูกค้าสามารถเชื้อเพลิงขอบคุณค่ะ
สี่และหนึ่งหนึ่งสามค่ะ
ต้อง น้ำด้วย หอมด้วย กินกับหอมใหญ่ หอมแดงแล้วมันจะอร่อยมากเลยนะยำเนี้ย
อยู่ไหมคะ
มีชาขายด้วยนะคะ เราเดินไปซื้อตรงนู้นอะ
ค่ะ
สามสิบเท่าไหร่
ขออนุญาตข้ามนะคะ
สามห้าบาท อร่อยอยู่
หนึ่งหนึ่งแปดค่ะ
อืม ชาไข่มุกสามสิบห้าบาท ชื่อร้านเตะนมนะคะ อร่อยอยู่ ลองไปซื้อได้ ถ้าใครเผ็ดๆนะ
ค่ะ หนึ่งสองศูนย์อยู่ไหมคะ หนึ่งสองศูนย์ค่ะหนึ่งสองศูนย์ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะคะ
เป็นบัตรคิวรอโต๊ะทานอาหารนะคะ
หนึ่งสองหนึ่งค่ะ บัตรคิวหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งค่ะ ไม่อยู่อีกนะคะหนึ่งสองสองค่ะ
<laughs> เมื่อกี้มันไป
หนึ่งสองสองค่ะ
เมื่อกี้ไปถึงหนึ่งสองสี่แล้วใช่เหรอ
หนึ่งสองสองอยู่ไหมคะ ไม่อยู่นะคะขออนุญาตข้ามนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ
พอนี้หนึ่งสองหนึ่ง
อาเชิญค่ะ อาขอความกรุณาลูกค้านะคะบางทีแบบรับบัตรคิวแล้วแบบรอไม่ไหวเอาบัตรคิวมาคืนหน่อยนะคะบัตรคิวกระเทยหายทุกวันเลย
เบนเป็นคนกินเยอะนะ แต่พอแบบกินมาถึงประมาณเนี้ยยำหมูยออ่ะ ก็จะรู้สึกอิ่มทุกทีเลย วันนี้เบนไม่ได้กินข้าวนะ กินยำหมูยอกับหมูทอด เพราะว่ายำหมูยอจานนึงอ่ะเบนกินคนเดียวไง อันนี้เป็นข้าวมื้อแรกนะ หลวงเฟียง เหมือนยำขนมจีนปะพอใส่อันนี้เข้าไป อืม ดีแสบตา เฟียสู้สู้เฟียสู้สู้เฟียสู้สู้
โอ้ยเป็นหากับเปลือกกุ้ง
กินไปเลยมันนิ่ม
ไม่ชอบอ่ะ
ลองกินดูไม่ใช่
ก็รู้ว่ากินได้แต่ไม่ชอบกิน
ก็กัดทิ้งเลย อันนี้กินกุ้งหรือกินกล้วยคะ
กินกล้วย
แล้วทำปากเหมือนกินกล้วยเลยค่ะ
ต้นตระกูลเป็นลิงก็เป็นลิงนั่นแหละ
ห่อไข่กลับบ้านได้ไหม
ก็ลูกเดียวไป
เสียดาย
กินซะ
อิ่ม แค่นี้ก็ก้ำกลืนแล้ว พวกเราจะผอมแล้ว
ก็เลยกินได้น้อยใช่ไหม หรือเปล่า
ตอนนี้คนก็ยังเยอะมากอยู่เลยนะคะ เนี่ยคนนั่งรอ แล้วก็ที่เราเจอใหม่วันนี้ มีน้ำปั่น นี่นะคะ มีร้านน้ำอยู่ข้างร้านยำเลย มีมะพร้าวปั่น เมื่อกี้เป็นมาซื้อชาไข่มุกไปแล้วอร่อย มีเมนูอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าตรงนี้มันจะมืดนิดนึงอ่ะ เมื่อกี้เป็นมาซื้อชาเย็นไข่มุกก็อร่อยอ่ะ ก็เลยเดินกลับมาจะซื้อชาไข่มุกอีกรอบหนึ่งเห็นเขาซื้อมะพร้าวปั่นน่ากินมาก ก็เลยเปลี่ยนเป็นมะพร้าวปั่น เราไปดูกัน อ๋อมีชื่อร้านด้วยเตะนม มีขายอยู่ที่อื่นด้วยไหมคะ หรือว่าขายที่นี่ที่เดียว
มีที่สนามบอลเลยครับ
โอ
สนามบอ้ลเขาน้อย
สนามบอลเขาน้อย แล้วตอนเย็นก็มาขายนี่
คือร้านนั้นก็จะมีคนขาย
อ๋อ เป็นสาขานะคะ
ใช่
ตอนนี้เป็นอิ่มยำแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่เฟียนางกินช้านางยังไม่อิ่ม นางก้มหน้ากินอยู่คนเดียว ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ เฟีย ได้แล้วนะคะ น้ำมะพร้าวนมสดปั่นของเรา น่ากินไหม